หันหน้าไปทางป๊าป๊าสิทำท่าตกใจหน่อย เร็ว
เอ้ย
อะไรอ่ะ ยักคิ้วหน่อยยักคิ้วหน่อย
ป้า
กินน้ำเหรอ น้ำมีเปล่า
ไทก้าเตะให้โดนนะเตะให้โดนเร็ว เอากาแฟมาระวังลูกกาแฟมา โอ้โห อาเตะ ตูมนี่
ตัวนู้นน่ะตัวนู้นน่ะ เป็นตัวนู้นเปล่า
โอ้โห ลองเอาลิ้นเลียดูสิลูก หวานหวานจ้ะ ไหนลูก กิ่งไม้ไงครับผม เหยียบหยิบได้หยิบขึ้นมา ไทก้า in Wonderland เหรอเนี่ย นี่ต้องมีคนอยากรู้แน่เลยที่นี่ที่ไหน ไทก้ามา เติมพลังให้ป้าก่อนเร็ว แม่งไม่สนใจพ่อมันเลยเว้ย ไทก้า แม่งโคตรสันโดษเลยลูกกู เฮ้ย หนีไปไหน เฮ้ย หนีไปไหน เฮ้ยอยู่ดี ไปไหน ไปนู่นละไปนู่นละ